เมื่อเราพูดถึงอเมริกันเกมนะครับ มันจะมีความเหลื่อมล้ำกันเกิดขึ้น ย้อนกลับไปครับในยุคแรกๆเลยครับ ยุค ยี่สิบ ยุค สามสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทีมแต่ละทีมเนี่ย ถ้าอยากจะได้ตัวผู้เล่นมาเนี่ย ต้องไปใช้การเจรจากันเอาเองเลย ตกลงค่าตัวกันเอาเองเลย เรียกได้ว่าใครเจอของดี ใครเจอคนที่เก่งเนี่ย วิ่งเข้าไปหาคนแรกเสนอค่าตัวให้มากที่สุด โอกาสที่จะได้ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมาอยู่ทีมเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างสูง นั่นคือในแบบอดีต เรียกได้ว่ามีเงินเยอะก็ได้ไปก่อน แต่ครับอเมริกันเกมในปัจจุบันไม่เป็นอย่างนั้น
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In The Zone by วัชรินทร์ จัตุชัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In The Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับในเรื่องของกีฬาอเมริกันเกมนะครับ แล้วก็ในวงการบาสเกตบอลรวมถึงวงการอื่นๆเลยนะครับ วันนี้ครับอยู่กับผมเอ๋วัชรินทร์ จัตุชัยนะครับ วันนี้ครับผมมีประโยคประโยคหนึ่งชื่อว่าถ้าใครเป็นคอหนังกีฬาเนี่ยน่าจะจำประโยคนี้กันได้ครับ ประโยคนี้ครับที่เขาบอกว่าฉันมีตั๋วทองคำซันนี่ ถ้าฉันให้คุณ คุณจะได้ช่วยชีวิตของเมืองคลิฟแลนด์ ประโยควลีสั้นๆแค่นี้ครับ หลายคนคงจำมาได้ว่ามาจากเรื่อง Draft Day ซึ่งเควินคอสเนอร์เนี่ยเป็นพระเอกในเรื่องนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของตำนานการดราฟต์ให้ทุกคน ฟังครับ เมื่อขึ้นชื่อว่ากีฬาโลกแล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตนะครับ ในอเมริกันเกมการแข่งขันกันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง รวมถึงกฎการใช้เงินต่างๆ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง การคัดเลือกตัวผู้เล่นด้วยก็เช่นเดียวกัน ต่างจากฟุตบอลในยุโรปนะครับจินตนาการง่ายๆนะครับ ฟุตบอลในยุโรปเนี่ยทีมใดถ้ามีเงินถุงเงินถังเนี่ยสามารถจะไปดึงเจรจาผู้เล่นที่เก่งๆ เป็น big name พวกนี้เข้าสู่ทีมได้ทันทีเลย ดึงเอาคริสเตียโนโรนัลโดมาดึงเอาเดวิดเบคแฮมดึงเอาหลายต่อหลายคนเข้ามาทีมเนี่ยแน่นอนว่าเพียงแค่มีเงิน และเพียงแค่สามารถเกลี้ยกล่อมว่าคุณจะได้สัปดาห์หนึ่งกี่ปอนด์กี่ปอนด์ก็ว่ากันไป สรุปง่ายๆครับฟุตบอลในลีกยุโรปหรือกีฬาอื่นที่ไม่ใช่อเมริกาเนี่ยการที่จะดึงผู้เล่นเก่งๆเข้าทีมเนี่ยมีเงินก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถดึงดูดใจได้ แต่ในอเมริกันเกมครับไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อเราพูดถึงอเมริกันเกมนะครับมันจะมีความเหลื่อมล้ำกันเกิดขึ้น ย้อนกลับไปครับในยุคแรกๆเลยครับยุค ยี่สิบ ยุค สามสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทีมแต่ละทีมเนี่ยถ้าอยากจะได้ตัวผู้เล่นมาเนี่ยต้องไปใช้การเจรจากันเอาเองเลย ตกลงค่าตัวกันเอาเองเลย เรียกได้ว่าใครเจอของดีใครเจอคนที่เก่งเนี่ยวิ่งเข้าไปหาคนแรกเสนอค่าตัวให้มากที่สุด โอกาสที่จะได้ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมาอยู่ทีมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูง นั่นคือในแบบอดีต เรียกได้ว่ามีเงินเยอะก็ได้ไปก่อน แต่ครับอเมริกันเกมในปัจจุบันไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าเราสังเกต สาม ลีกใหญ่นะครับ NBA NFL แล้วก็ เอ็ม แอล บี หรือ Major League Baseball นะครับเขาจะมีกฎกฎหนึ่งครับที่เป็นการทำให้ทีมอ่อนแอ หรือทีมที่สถิติไม่ดีเนี่ยมีโอกาสแจ้งเกิด นั่นก็คือกฎที่เรียกว่ากฎการดราฟต์กฎการดราฟต์ครับถือเป็นมนต์เสน่ห์ของอเมริกันเกมเลยดราฟต์เอาผู้เล่นหน้าใหม่ดราฟต์เอาผู้เล่นดาวรุ่งเข้ามา ถ้า วิสัยทัศน์ของทีมดี เลือกเอาผู้เล่นที่ถูกต้องเข้ามา ผู้เล่นที่เหมาะกับทีมคนนั้นเข้ามา การเปลี่ยนแปลงทีมเนี่ยก็สามารถเกิดได้ง่าย และสามารถอาจจะพาทีมเนี่ยไปถึงฝั่งฝันไปถึงแชมป์ได้เลย ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นมาเยอะแยะกับทีมหลายทีมในทั้ง NBA และ เอ็น เอฟ แอล แล้ว อย่างเช่น NBA นี่ก็มียานิส อันเทคุมโปที่ดราฟเข้ามา แล้วก็พาทีมมาถึงแชมป์ การดราฟจึงถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์มาก จุดเริ่มต้นของการดราฟครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครับ ในตอนนั้นครับ มียอดผู้เล่นอเมริกันฟุตบอลคนหนึ่งชื่อ สแตนคอสกา สแตนคอสกาครับ มาจากมหาวิทยาลัยมินเนโซตา ซึ่งสแตนคอสกาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขาถูกได้รับฉายาว่าเป็น cheat code หรือถ้าเป็นภาษาที่เราแปลง่ายๆก็คือว่าเป็นพวกตัวโกงอะไรประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งคอสกาเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อยสอง กิโล และเขาเล่นในตำแหน่งไลน์แบ็กเกอร์ ซึ่งแน่นอนเขาว่าตัวของสแตนคอสกาเนี่ยใครๆก็อยากที่จะได้ เมื่อสแตนคอสกาถูกจับตามองอย่างมาก ทำให้หลายต่อหลายทีมใน เอ็น เอฟ แอล ตอนนั้นเนี่ยสนใจครับ อยากจะได้ตัวของคอสกาเนี่ยเข้าสู่ทีม มีทีมที่ไปหาคอสกาเยอะมากครับ โดยคอสกาเคยเล่าให้ฟังครับบอกว่ามีทีมหนึ่งครับมาเสนอค่าตัวให้เขาเนี่ย สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งในสมัยเมื่อสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วถือว่าสูงมากๆนะครับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อปี แต่สแตนคอสกาเนี่ยเขาฉลาดพอครับเขาบอกว่ายังไม่รับข้อเสนอ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อปีนี้ หลายทีมมาเสนอให้เขาครับ Brooklyn Dodgers ครับบอกว่าเราไม่ให้คุณ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์หรอก เราให้คุณ สี่พัน ดอลลาร์ต่อปีเลย และเท่านั้นไม่พอ เรามีโบนัสให้คุณด้วยอีก ห้าร้อย ดอลลาร์ โอ้โห นั่นแหละครับทำให้สแตนคอสกาว่าค่าตัวเนี่ยโก่งได้สูงแล้ว แต่เขายังบอกว่าผมยังไม่รับค่าตัวนี้ ผมคิดว่าผมควรจะได้มากกว่านี้ ผมขอรอทีมอื่นก่อน แต่ดอ d เจอร์ครับไม่รอช้าครับบอกว่า สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ทั้งหมดเนี่ยคุณไม่เอาไม่เป็นไร ผมเสนอให้คุณใหม่เป็น ห้าพัน ดอลลาร์บวกโบนัสเพิ่มอีก ห้าร้อย เหรียญ เท่านั้นแหละครับสแตนคอสกา say yes ตอบตกลงไปอยู่ที่ Brooklyn Dodgers เลย นั่นก็คือเรื่องราวของ เอ็น เอฟ แอล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ครับ บอกถึงตรงนี้แล้วหลายคนคงคิดในใจเขาว่า งั้นแสดงว่าในยุคกีฬาอเมริกันเกมเริ่มต้นเนี่ยมีเงินก็สามารถได้ผู้เล่นดีๆมาเสริมแล้วใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ หลังจากกรณีของสแตนคอสกาครับเกิดขึ้น มีบุคคลคนหนึ่งครับที่เขาบอกแล้วครับบอกว่ามันจะเกิดความเหลื่อมล้ำเพราะเขาบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยคอสกาได้ ห้าพัน เหรียญต่อปีบวกกับโบนัสอีก ห้าร้อย เหรียญต่อปีจากทางด้านของ Brooklyn Dodgers ซึ่งถือว่าอีกค่าตัวตอนนั้นเนี่ยมากกว่าทางด้านของซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งในตอนนั้นนะครับอย่างบรองโกนากอสกี้ซึ่งบรองโกตอนนั้นเนี่ยได้ค่าตัวเนี่ยสี่ร้อย ดอลลาร์ความไม่เท่าเทียมครับมันเริ่มเกิดขึ้น ตอนนั้นครับเบิร์ดเบลเบิร์ดเบลเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งทีม Philadelphia Eagles เบิร์ดเบลบอกเลยครับบอกว่าผมว่ามันไม่แฟร์เพราะว่าทีมของผมเนี่ยทุนก็ไม่ได้หนามากเท่าไหร่ทีมผมมันเพิ่งตั้งเงินก็ไม่ได้มีเยอะตัว scouting ที่เป็นแมวมองเนี่ยก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรเขาไปเสนอ เอ็น เอฟ แอล เลยครับบอกว่าคุณควรทำอะไรสักอย่างผมอยากเสนอให้มีการ draft เมื่อไปบอกในสมาคม เอ็น เอฟ แอล บอกในกับประธาน เอ็น เอฟ แอล ในตอนนั้นครับหลายคนงงเป็นไก่ตาแตกครับบอกว่าทำไมต้อง draft ซึ่งตอนนั้นครับเบิร์ดเวลบอกว่าต้องให้มีความเท่าเทียมกันชูเรื่องการ draft เนี่ยบรรดาพวกสมาคมใน เอ็น เอฟ แอล เนี่ยเห็นพ้องต้องกันครับบอกว่าควรมีการ draft ครับและตอนนั้นครับประธานคณะกรรมการใน เอ็น เอฟ แอล ในตอนนั้นก็คือเอมมาโกเอมมาโกบอกครับบอกว่า ผมฟันธงว่าเราต้องมีการดราฟต์เพื่อเป็นการกันการผูกขาด และเพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการแข่งขันกัน แต่ปัญหาก็คือคนถามเอ็มมาโกครับบอกว่า แล้วคุณจะทำยังไงล่ะเพื่อให้มันมีการดราฟต์ที่ยุติธรรมมันเกิดขึ้น โกครับเสนอเลยครับบอกว่าง่ายมากคุณกางชี้ทุกอย่างหมดเลย บอกว่าทีมไหนที่มีสถิติที่ต่ำที่สุดที่แย่ที่สุดในซีซั่นนั้น จะได้ดราฟต์เป็นทีมแรก ส่วนทีมไหนที่มีสถิติดีที่สุดจะได้ดราฟต์เป็นทีมสุดท้าย นี่คือกฎง่ายๆครับ และแน่นอนครับว่าจากกฎนั้นทำให้เกิดการดราฟต์ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ครับ ซึ่งในตอนนั้นครับมีการใช้ระบบการดราฟต์มาครั้งแรกบรูซสมิธครับที่เป็นตัว defensive end นะครับจากที่ Virginia Tech เนี่ยถูกดราฟต์เป็นเบอร์แรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับโดยทีม Philadelphia Eagles Philadelphia Eagles ก็คือของ Bert Bell เนี่ยแหละครับดราฟต์มาในฐานะตัว defensive end ซึ่งตอนนั้นครับทีมก็ถือว่ายกระดับได้พอสมควร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับการดราฟต์ก็คือจึงเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น แต่อย่างที่เราทราบพอดีแหละครับว่าในตอนนั้นเนี่ยความเฟื่องฟูของการดราฟต์ช่วงแรกมันเหมือนกับเป็นการจุดพลุครับจุดพลุเสร็จปั๊บคนก็เห็น มันก็มีแค่ความสนุกแค่ชั่ววูบวาบแค่นั้น เอ็น เอฟ แอล ครับมีการมาคิดต่อว่าแล้วเราควรทำยังไงล่ะ เอ็น เอฟ แอล ครับมีการคิดจุดหนึ่งครับเขาคิดบอกว่าแล้วเราควรทำยังไงล่ะให้การดราฟต์ที่มันดูเอื่อยเฉยเนี่ยที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจเนี่ยจะมาให้ความสนใจกันมากขึ้นเขามีการคิดเลยครับบอกว่าต้องมีการทำทุกอย่างให้มีความเป็น entertainment ทุกอย่างให้มันมากขึ้น สิ่งที่เขาทำสิ่งแรกก็คือว่าเขาจัดวันที่เรียกว่าวัน pre-draft เอาตัวบรรดาดาวรุ่งมาทั้งหมด สามร้อย คน แล้วเอา สามร้อย คนนั้นน่ะมาโชว์ฝีมือนะครับในอีเวนท์ที่ชื่อว่า Scouting Combine เมื่อมาอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้เล่นจะทำก็คือว่า หนึ่ง คือคุณต้องโชว์ โชว์ทุกอย่างเลยครับ โชว์ของทุกอย่างทั้งหมด และคือเขาจะมีการทดสอบกับผู้เล่นหน้าใหม่ในตอนนั้น ทดสอบ หนึ่ง ก็คือทดสอบการวิ่ง สี่สิบ หลาครับและ สอง ก็คือทดสอบการวิ่งแบบระยะสั้น ยี่สิบ หลา หรือ Shuttle Run เมื่อทดสอบเสร็จแล้วครับเขาจะมีการทดสอบพลังการกระโดดสูง vertical jump และการทดสอบในการกระโดดระยะไกล broad jump ทดสอบหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับ ทดสอบที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทดสอบทักษะที่ถนัดที่สุดในตำแหน่งที่ต้องการ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนก็คงมีคำถามว่าเฮ้ยคุณจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร เพราะว่าดราฟไปก็จบสิ แต่จุดนี้ครับที่สามารถอธิบายได้ดีที่สุดก็คือว่าเจ้าของทีมแมวมองทีมบางคนเนี่ยการอ่านจากแค่กระดาษปึกหนึ่งเนี่ยว่าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยเป็นยังไง มันไม่เพียงพอครับ หลังจากที่ผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยทดสอบฝีมือตัวเองเสร็จแล้ว เขาใช้โอกาสครับเขาใช้พวกแมวมองแล้วก็บุคคลภายในทีมนั้นเนี่ยลงมาพูดคุยกับผู้เล่นได้ เพื่อดูทัศนคติ เพื่อดูแนวคิด เพื่อดู attitude เพื่อดูทุกอย่างเลยครับว่าเหมาะสมกับทีมมากน้อยแค่ไหน และสิ่งสำคัญครับก็คือว่านอกจากนั้นแล้วสื่อต่างๆครับสื่อยักษ์ใหญ่กีฬาต่างๆในตอนนั้นเนี่ยสามารถเล่นเพิ่มได้อีกครับเล่นทำเป็น content marketing เพิ่มได้อีกก็คือว่าผู้เล่นคนนี้เกรดเป็นยังไงมีคะแนนมี rank เท่าไหร่ มีความสามารถด้านไหนทำเป็นสกู๊ปสั้นๆ การดราฟในตอนนั้นเนี่ยการ pre-draft ตอนนั้นได้รับความนิยมมาก หลายต่อหลายคนนะครับผู้เล่นเจ้าของทีมรวมถึงแฟนๆทั้งบ้านเนี่ยให้ความสนใจกันมากครับเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมหนึ่งมหกรรมเลยที่สามารถที่จะทำให้เกิดความน่าสนใจกันได้อย่างมากขึ้น แต่ว่าตอนนั้นครับมันก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกหลายต่อหลายอย่างครับเพื่อเป็นการเพิ่มความสนุกถ้าอย่างนั้นเนี่ยทีมที่รั้งท้ายได้ดราฟต์ก่อน แต่สมมติถ้าดราฟต์ปีนั้นถ้ามันไม่ดีล่ะทำยังไง เอ็น เอฟ แอล ครับบอกว่า การที่ทีมอันดับบนสุดจะไม่ได้ดราฟต์ก่อนตลอดตลอดเนี่ยมันคงดูไม่น่าสนุกเท่าไหร่ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Jacksonville Jaguars ครับได้ดราฟต์อันดับแรก เพราะว่าสถิติชนะ หนึ่ง แพ้ สิบห้า สถิติแย่ที่สุดครับ ส่วน Tampa Bay Buccaneers เนี่ยได้ดราฟต์อันดับสุดท้ายนะครับในทุกๆรอบเลย เพราะว่าเป็นทีมที่เป็นแชมป์ เอ็น เอฟ แอล ครับเขาจึงมีการบอกว่าคุณจะเลือกเอาผู้เล่นคนนั้น หรือว่าจะแลกหรือว่าเทรดแลกสิทธิ์เลยครับถ้าเป็นคำพูดง่ายๆ ซึ่งก็บอกว่ามันจะมี สอง วิธีครับเป็นการให้สิทธิ์นะครับเขามีวิธีการแรกก็คือว่าให้แลกผู้เล่นในการดราฟต์ตัวอย่างเช่นนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Philadelphia Eagles เนี่ยได้ทำการแลกนะครับ Carson Wentz ผู้เล่นตำแหน่ง quarterback นะครับไปให้กับทางด้านของ Indianapolis Colts นะครับพอแลกกับ Colts ไปเสร็จแล้วเนี่ยทางด้านของ Philadelphia Eagles เนี่ยก็ได้สิทธิ์ครับการดราฟต์รอบที่ สาม ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ในการดราฟต์รอบที่ สอง ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นการเทรดแลกสิทธิ์ต่างๆ วิธีการเทรดอีกแบบก็คือเทรดเปลี่ยนกัน และมีการให้เงินเพิ่มด้วย ถ้าเราได้ดูหนังในเรื่อง Draft Day ในปี สองพันสิบสี่ เราจะเห็นครับสิ่งที่ผู้จัดการทีมอย่างเควินคอสเนอร์ซึ่งตอนนั้นแสดงเป็นพระเอกทำก็คือว่าเขามีการโทรคุยกับผู้เล่นเขามีการที่จะเปลี่ยนตำแหน่งการดราฟต์สับการดราฟต์รวมถึงมีการมอบเงินต่างๆให้ ซึ่งนั่นแหละครับก็ถือว่ามันเป็นเสน่ห์ที่สามารถทำได้ ดังนั้นนะครับจึงไม่มีการการันตีว่าทีมที่ได้ดราฟต์อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดราฟต์อันดับต้นๆเนี่ยจะเอาผู้เล่นคนนั้นไหมอาจจะมีการเทรดแลกสิทธิ์อาจจะมีการเทรดแลกเปลี่ยนตัวและเพิ่มเงินเข้ามาอีกก็ได้ นี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ของอเมริกันเกม และไม่ใช่เพียงแค่ เอ็น เอฟ แอล เท่านั้นนะครับที่ใช้ NBA ก็มีการใช้เหมือนกันครับ NBA ก็มีการใช้เทรดแลกสิทธิ์ต่างๆ ง่ายๆเลยครับ อย่างเช่นในปีที่โคบี้ไบรอันดราฟเข้ามานะครับ ตอนนั้นชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเป็นคนได้สิทธิ์โคบี้แต่ก็มีการเทรดสิทธิ์นะครับไปให้กับทางด้านของ แอล เอ Lakers โยกเอาเลเกอร์ส่งแลดี้ดีวัสพร้อมสิทธิ์ต่างๆพวกนี้มา และทำให้เลเกอร์เนี่ยได้ตัวโคบี้ไบรอันเข้ามา การเทรดดราฟต์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกมนต์เสน่ห์ของการดราฟต์นะครับนั่นแหละครับทำให้ทีมกีฬาทุกทีมในลีก NBA ในลีก เอ็น เอฟ แอล ครับเกิดความเสมอภาคเกิดความเท่าเทียมกัน มนต์เสน่ห์ของอเมริกันเกมครับที่เขาต้องการทำนี้ก็คือ ไม่เกิดการผูกขาดผู้เล่น ไม่เกิดการผูกขาดแชมป์และเนี่ยครับก็คือเรื่องราวของตำนานการดราฟต์ครับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในเรื่องราวของกีฬาในเชิงลึกนะครับติดตามช่องทาง Main Stand ได้นะครับใน Facebook Main Stand ดับเบิลยู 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 ดอท เมนสแตนด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือใน Facebook Main Stand หรือในช่อง YouTube ก็ได้ครับ เพียงแค่ search คำว่า Main Stand และเว้นวรรค ที เอช หรืออีกช่องทางนึงก็คือในช่องทางใน Podcast ครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast หรือ SoundCloud Podcast ครับและในวันนี้ครับผมเอวัชรินทร์ จัตุชัยนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ